ไปต่อที่คุณภาสิริจากสุราษฎร์ธานีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณภาสริค่ะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
คุณภาสิริ
ค่ะ
ไปวัดมาแล้วเหรอ
ไปวัดมาแล้วค่ะ
ไปวัดมาแล้วป้าอายุเท่าไหร่เนี่ย
ป้าหกสิบหกค่ะ
หกสิบหกปีปรึกษามาบอกว่าเดี๋ยวค่อยสิบเอ็ดโมงนะใกล้ๆนะขอไปวัดก่อน
อ๋อแกโทรมาช่วง
ค่ะวันนี้จบปี
เออ
เช้า
จบเดือนของภาคใต้
อ๋อ
อืม
แล้วจะถามว่าถามประเด็นไหนเนี่ย
ถูกฉ้อโกงจากการซื้อขายที่ดิน
เออมีเรื่องเป็นเป็นเรื่องของลูกสาวอะค่ะ เขาเคยซื้อที่ไว้ แล้วก็ถูกคนติดต่อซื้อขายนั่นนะคะโกงอะค่ะ
ยังไงอะครับ
ก็คืออย่างนี้ค่ะ ว่าลูกเขานั้นก็ไปไอ้ขึ้นศาลไกล่เกลี่ยแล้ว แต่ว่าเขาไอ้คนที่ไอ้รับจะคืนเงินให้นั้นเขาไม่คืนเลย แล้วป้าจะต้องทำยังไงอีกคะอยากจะ
แปลว่าฟ้องฟ้องศาลแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ฟ้องศาลศาลตัดสินศาลไกล่เกลี่ยกันแล้วเขาก็รับจะชดใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วต่อมาพอหลังจากนั้นเขาก็ไม่จ่ายตามคำพิพากษาอันนี้ต้องพิพากษาตามยอมใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับตามสัญญาปณีประนอมยอมความในศาลแล้วก็ให้โอกาสครับ
ตามสัญญาปณียอมความ
ครับผม
ค่ะ
อืมและชดใช้แล้วเขาไม่ชดใช้ใช่หรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยให้ได้สักงวดเดียว
ผ่าน ตั้งแต่คำพิพากษามาจนทั้งปัจจุบันนี้ผ่านมากี่เดือนกี่ปี
ครับผม
ปีหกหนึ่งค่ะ
โอ้โหครับ
โอ้
หก
ยาวนานมาก
ครับ
หนึ่ง
นะศาลตัดสินตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนหลังจากนั้นมาเขาก็ไม่เคยทำชำระเงินตามคำพิพากษานะครับไอ้ด้วย
อืม
ค่ะ
ความเราชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรพอทางนู้นก็ทวงไปทวงไปน้องก็ไม่จ่าย
ครับ
ค่ะ
ทำ
ครับ
ค่ะ
ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับก็เป็นขั้นตอนการบังคับคดีครับคุณป้านะ คุณป้าให้ลูกสาวนะครับทำได้สองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งถ้าลูกสาวนะครับมีเงินต้องไปจ้างทนายความครับคุณป้า
ค่ะ
ทนายความต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับส่งออกออกออกหมายบังคับคดีไปแจ้งเขาแล้วก็ออกคำบังคับนะออกคำบังคับไปแจ้งเขาถ้าเขายังไม่ชำระหนี้เราก็ออกหมายบังคับคดีไปยึดทรัพย์ทนายความจะต้องไปสืบทรัพย์ให้เรานะครับเพราะเราทำเองคงมันทนไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีเวลาทำเองอย่างนั้นแล้วก็คำร้องคำขอต่างๆเขียนไม่เป็นวิธีที่หนึ่งก็เรียกการบังคับคดีแล้วคุณป้าไม่ต้องรออะไรแล้วครับถ้าสามปีอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เอ่อขอขอโทษค่ะอันนี้เอ่ออยากจะทราบว่าป้าจะดำเนินเรื่องแทน
ครับผม
เพราะว่าลูกสาวนั้นอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
ป้าป้า ป้าสิริ
อ๋อโอเคได้ครับ
อ่าโอเคเอาเชิญอาจารย์ต่อครับ
โอเคนะให้ลูกสาวมอบอำนาจมาได้ครับคุณป้านะครับให้ลูกสาวมอบอำนาจผ่านสถานกงสุลให้เขาไปทำหนังสือมอบอำนาจผ่าน
ค่ะ
สถานทูตหรือสถานกงสุลไทยนะครับรับรองมาว่าเป็นการลงลายมือชื่อโดยตัวเขาเองแล้วก็ส่งมาให้คุณป้าที่เมืองไทยนะครับให้ดำเนินการบังคับคดีนี้แล้วคุณป้าก็เอาคดีนี้ครับไปแต่งตั้งทนายความได้ในชั้นบังคับคดีนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแต่ต้องแถลงศาลแล้วก็ขอให้ทราบว่าคุณป้าจะเข้ามาดำเนินการบังคับคดีแทน
ค่ะ
นะครับอันดับหนึ่งนะครับอันนั้นไม่ต้องถามอันนี้ไม่ต้องแนะนำเรื่องของ ไม่ต้องแนะนำเรื่องกองทุนทนายความอาสาแล้วพี่พี่ดำรงถ้าอย่างนี้ถ้าคุณป้าระดับมีลูกอยู่อยู่นู่นแล้วต้องจ้างทนายแล้วครับอย่างนี้นะไม่
ครับ ครับ
ค่ะ
ยากจนแล้วนะครับ
อืมขอคำบังคับขอคำบังคับคดีนะป้านะ
ถูกต้องครับยึดทรัพย์
ค่ะ
เข้าใจแล้วเนาะ
เลยป้ายึดทรัพย์เลยนะครับ
อันนี้อันนี้เราก็ได้ใบมอบอำนาจมาแล้วเราก็ต้องไปที่ลำพูนนั่นเหรอคะ
อ่าอยู่ที่คุณป้าคุณป้าอยู่จังหวัดไหนครับ
ศาลจังหวัดไหนอ่ะศาลจังหวัดไหนอ่ะที่ตัดสินน่ะ
อ๋ออันนั้นเป็นศาลของจังหวัดลำพูนค่ะที่ใบนั่นที่เขาไกล่เกลี่ยค่ะแต่ป้าอยู่สุราษฎร์ค่ะ
ครับ ได้ครับแล้วคุณป้าอยู่จังหวัดไหนครับ
ทุกวันนี้จะอยู่จังหวัดไหน
อยู่ ป้าอยู่สุราษฎร์
ป้าเหรอคะป้าอยู่สุราษฎร์ค่ะ
ป้าป้าจ้างได้หมดเลยครับถ้าลูกสาวส่งตังมาให้จ้างทนายสุราษฎร์เดินทางไปลำพูนก็ได้
อ๋อค่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
ทนายก็ไป
งั้น
อืมใช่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 
เองครับเขาคิดค่าใช้จ่ายจากป้าเองนะครับผมไป
ใช
ที่จริง
ลำพูนให้
่
อะป้าก็ไอ้มันก็ไอ้นั่นน่ะเนาะลำบากเนาะก็เรื่องไปไปมามาเพราะว่าแล้วเสร็จแล้ว
นะป้า ถูกต้องครับ
ไอ้ถ้า
มอบ
อืม
มันเป็นเงินเรือนหมื่นนะป้าก็จะไม่ติดใจเนี่ยมันเป็นเงินเรือนแสนน่ะเจ็ดแสนกว่าค่ะอินดูลูกจัง
หน้าได้เลยครับป้า ได้ครับ
อืม
เลย
เอา
ได้
อุตส่าห์
เถอะเอาเถอะป้า
นะครับ
แต่เอาเนี่ยเอาตัวเข้าแลกได้มาโถหวังจะสร้างบ้านให้ลูกให้พ่อเขาอยู่พ่อก็ตายแล้วลูกก็แตกกระสานสั้นเซ็นไปหมดเลยตอนนี้
นะ อืม อืม ครับ ครับเอาเถอะครับป้าครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนไหมป้าป้าครับเอาอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ก่อนไหม ฟังผมกับพี่ถนอมวันนี้ป้าไปที่อัยการก่อนไหมเผื่อลองเชิญเข้า
ค่ะค่ะ
ครับ
มาคุยสักนัดไหม เอาอย่างนี้ไหมจะได้ไม่ต้อง
ค่ะ
เออเออ
เอาแต่เขาอยู่ลำพูนอีกกับพี่ถนอมเขาก็ไม่มาดิครับ
อืมใช่ไม่มา
ต้องจ้างทนายแล้วป้าต้องจ้างทนายแล้วล่ะเอาจ้างทนายดีกว่า
อืม
อันจ้าง
นะครับมันเร็ว
ป้า
ทนายต้องจ้างทนายพื้นที่เพื่อไปสืบเสาะหาตัวเขานั่นเหรอคะ
ก็แล้วแต่ทนายครับทนายเขาทำได้อยู่แล้วนะครับป้านะครับ
อืม
เป็นหน้าที่ของเขาแล้วล่ะเขารับงานจากเราไปเขาเดินทางไปลำพูนอะไรเงี้ยนะครับใช่ครับ
ฮะ ถ้าหาคนลำพูนได้ก็ดีอ่ะภูมิลำเนาป้าอยู่ลำพูนก็ดีอะขึ้นศาลลำพูนมันก็ง่ายขึ้นนะ
ใช่ค่ะทนายที่นี่ก็มีอยู่แต่ก็ต้องเสียค่าเดินทางให้เขาอะไรให้เขาไปติดต่อ
ใช่
อืม
ติดตามตรงโน้นน่ะนะคะ
เอาถ้ามีญาติพี่น้องทางลำพูนก็ใช้ทางโน้นก็ได้นะป้านะพอเข้าใจแล้วนะครับในการขอ
ใช่ ได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะคุณถนอมขอบคุณมาก
คำบังคับคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะติดต่อ
ครับผม
ค่ะคุณป้า
ตั้งนานแล้วไม่ติดแล้วนะเมื่อคืนก็เลยไลน์ไปดูค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณ
อืม
ค่
ณรงค์ด้วยนะ
ครับ
ะสวัสดีค่ะ
คะ สวัสดีน้องเอ่อฝนด้วยจ้า
ฝนค่ะขอบคุณค่ะ
ดูทุกวันเลย
ครับ
ป้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ